หน้าเงามาก นี่คือสภาพผิวที่เพิ่งตื่นนอนนะคะ ฝ้าจางลงจนแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ เพราะเราใช้สบู่ตัวนี้นะคะ และมีเทคนิคการใช้ให้ฝ้าจางนะคะ ใช้แบบนี้ฝ้าจางไวมาก นี่คือสบู่ที่เราใช้อยู่นะคะ สบู่หน้าเงา ใช้แบบนี้แล้วฝ้าจางไวมากๆนะคะ ก็คือบริเวณไหนที่เป็นฝ้านะคะ เราเน้นจุดที่เราฟอกเน้นจุดที่เป็นฝ้าเลยนะคะ ในระหว่างที่ฟอกนะคะ ให้เน้นจุดที่เรามีปัญหาฝ้านะคะ เป็นฝ้าตรงไหนฟอกเน้นตรงนั้นนะคะเป็นบริเวณจุดที่เป็นฝ้านะ 1-30 วินาที เน้นไปเลยเน้นให้สารสกัดมันเข้าไปทำงานเลยนะทุกคนนะรูขุมขนกว้างตัวนี้ก็ช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้นหน้าเนียนขึ้นผิวใสเงาขึ้นนะ แล้วก็ไม่กัดหน้าไม่ทำลายหน้านะเพราะว่าไม่มีสารอันตราย ลูกค้าหลายท่านนะคะ ถามว่าเฮ้ยทำไมแค่ใช้สบู่ฝ้ามันถึงจางนะคะ ตัวนี้มีสารสกัดจากวิตามิน B3 แบเบอรี่กลูตาไทโอนและวิตามินซี 4ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องฝ้าได้อย่างดีเลย แล้วก็จะไปทำงานกับเม็ดสีให้ฝ้าเนี่ยค่อยๆจางลง จะไม่ใช่ไปกัดผิวให้ผิวบาง ผิวแดง ผิวแสบผิวแห้งไม่ใช่แบบนั้นนะคะ และที่สำคัญนะตัวนี้เราใส่วิตามิน E เข้าไปด้วยไปเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวล้างหน้าจะไม่แห้งตึงเลยนะคะ แล้วก็อีเบสใสๆเนี่ยที่น่าใช้เนี่ยเรานำเข้าจากยุโรปนะเป็นเบสคุณภาพดีเป็นเบสราคาที่แพงที่สุดของโรงงานที่มีอยู่เลยนะคะและสบู่ตัวนี้เป็นสูตรพิเศษของแบรนด์โดยเฉพาะเลยเป็นสูตรเฉพาะแบรนด์เลยเป็นสูตรลับเฉพาะแบรนด์หลังจากที่เราฟอกเน้นจุดที่มีปัญหา 1-30 วินาทีแล้วนะคะ ให้เราเอาฟองฟอกทั่วหน้าแบบนี้นะคะ ฟอกทั่วหน้าและล้างออกได้เลยนะ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ทิ้งไว้ 1-2 นาที แล้วค่อยไปล้างออกนะทุกคนลองค่ะ ลองเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ล้างหน้าดูแล้วจะรู้ว่าแค่เปลี่ยนผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่ตอบโจทย์ผิวฝ้าก็จางลงได้คนเราอะสักแต่ทาครีมอย่างเดียวอะฝ้ามันไม่จางนะ สิ่งแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่หน้าจะใสเลยคือเราต้องเคลียร์ผิวให้ดีนะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มันตอบโจทย์ปัญหาผิวเรา หลังจากที่ฟอกให้ทุกคนดูเมื่อกี้แล้วก็ไปล้างหน้าทันที จะเห็นได้ว่าหน้าจะไม่มีความแห้งตึงเลย แล้วก็หลังล้างจะสัมผัสได้ทันทีค่ะว่าหน้ามันลื่นแล้วก็หน้านุ่มมากและที่สำคัญคือรู้สึกว่าหน้าเงาขึ้นทันทีหลังใช้เลยอะนี่คือผิวหน้าของคนที่เคยมีปัญหาฝ้ามาก่อน แค่เปลี่ยนสบู่ล้างหน้าฝ้าก็จางลงคือเราเป็นผู้หญิงวัย 40 ที่ไม่มีปัญหาเรื่องฝ้าแล้วก็ไม่ต้องพึ่งรองพื้นเวลาออกจากบ้านแล้ว คือโคตรดีใจ แล้วก็พอไม่มีฝ้าเราโคตรมีความมั่นใจในการใช้ชีวิตเลยทุกคน ลองดู